ฮัลโหลบูซู เราพาบูซูไปเที่ยวแล้วครับกับทริปสงขลาจันทบุรีกับไปขึ้นเขาคิชฌกูฏ EP 1ครับผมทริปนี้นะครับเรา ชาวหลอดขับเองนะครับ คันนี้เลย Hyundai H1 นะครับ เป็นรถ แถวบ้านเรานี้นะครับใครสนใจอยากจะพาครอบครัวเที่ยวนะครับหนังสบายๆเป็นครอบครัวขับรถกันไปเองกะเดี๋ยวติดต่อได้นะครับ เป้าหมายวันแรกนะครับคืนนี้เราจะไปนอนกันเตหัวหินนะครับ เราออกเดินทางนี่ครับจากสงขลาเนี่ยครับควนเนียงเนี่ยครับก็ประมาณสัก7 โมงเช้านะครับก็ขับกันไปเรื่อยๆนะครับนั่งนับจังหวัดกันไปเลยครับ ชวนน้องลองใต้ลองเพลงกันไปปราง พี่จะพาน้องไปลองใต้ไปเที่ยวทะเลนะครับ นะครับคืนนี้ก็คือไปนอนหัวหินนะครับก็ขับนับกันไป